สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับผม
วันนี้มีของดีของเด็ดแล้วนะ
<laughs>
เล็กๆประ
ครับ
หยัดประหยัด
ใช่
ราคาไม่แรง ไม่มีประวัติกับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ
5,000 กว่าบาทครับผม
ไอ้ยะ รถ swift
กำลังดี
เป็นตัวนิยมเลยมาว่าสีส้ม
ครับ
วันนี้สีบอลเงินนะครับนี่สีบอลเงิน
สี่บอลเงินนะครับ
ครบแล้วคันนี้ครบแล้วไอ้นู่แนวซิ่งไม่มีสเกิร์ตมาเลยคันแกว่ามันมีสเกิร์ตมีของแดงนะอยู่ที่ชอบอยู่ที่ชอบกับว่าชอบแบบไหน
อันนี้ชุดนี้ อาจจะไอขัดลอกมาจากมินิคูเปอร์
ใช่ มีคิวล้อให้นะ
<laughs> เออ
กาบมีกาบมีสเกิร์ตข้างและมีคิวล้อให้ผมมาช่วยแล้วก็
ใช่
ไม่ยางไม่ด้วย
ครับผม
นะครับ ไฟหน้าเลยเริ่มจากไฟหน้าเลย
ไฟหน้าก็เดิมๆนะเดิมๆ
ทำความสะอาด ข่าวจั่ว นะ ผมเป็นคนชอบรถแบบนี้แหละไฟหน้าย่อยย่อยว่าเพื่อนเลยบรรดารถนะบรรดารถไม่พอย่อยถึงมันเลยย่อยมันเลยสวย
สว่าง <laughs>
มันเลยเข้าท้าดีครับผม
โดยใหญ่ถึงสว่าง
ด้านหน้าก็
เดิมๆนะมีสเกิร์ตได้มาให้นะครับจากหน้าได้ก็เดิมๆครับเลย
แจ้งไปถึงเลขทะเบียนนิดนึงนะเพราะว่าลูกค้าเจ้าของมีความประสงค์จะข้อกลับอยู่ผมไม่รู้ว่ามีดีตรงไหนแต่ว่าเจ้าของเขาชอบก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกนิดหนึ่งแจ้งไว้ก่อนเนี่ยเพื่อบางคน
ใช่ครับ ครับ เลขนี้ไม่ได้ให้ไปนะ
กูก็จะเอาเลนี่เหมือนกันถ้าเดียวเลนี่จริงๆก็ต้องมาเรียกเจ้าของมาคุยกันว่าตกลงกันไว้ปันพื้นนะ
เออ ครับผม
เราแจ้งเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวที่ผิดหวังเดี๋ยวที่เสียใจกันว่า
ครับ
เละป้ายทะเบียนไม่ตรงกับที่ไล่ซด
ครับ
เดี๋ยวที่มีปัญหานะครับ ด้านข้าง
ด้านข้างก็เม็กครบ
15
15 ย่างเต็มเต็มดอลึกๆครับผม
เม็กไม่ยังไม่ยังไปเลยแล้วก็
ใช่อีกยาว
ทำการตกแต่งด้วย
ๆสติกเกอร์
สติกเกอร์นะครับไม่ชอบก็ลอกออก
ครับ สติกเกอร์ พร้อมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับสามารถคีเลตนะ ล็อกปลดล็อกไรได้หมดนะครับผม คิวกันซาดมีมาให้ครบอีกเช่นเคยนะครับ สวยเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่แพ้เมื่อวานนะ มีของแต่งมาให้ อย่างล่างแรกก็เต็มๆนะครับผมเม็ก2 4 6กี่การวะ7การนะครับสวยๆไปเลยนะครับ นะ ด้านล่าง มีครบเหมือนกันนะครับทอคูเซ็นเซอร์ ใบปัดน้ำฝน สปอยเลอร์ล่างนะอันนี้มาทางชุดเลยนะครับนี่ทอตัวนี้เป็นทอลอกชุดตกแต่งของเขานะ สวยๆนะ เปิดฝาท้ายง่ายได้นะครับเคกด ล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับปลดล็อกตรงนี้ก็ได้ คันนี้ภายในเบาะนั่งนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า ข้างในอยู่บนพื้นมั้งนะ พับเบาะเก็บของ ได้จูๆอยู่นะครับ เดิมนะครับ body เรื่อง body เดิมแน่นอน ไฟท้ายให้รูปแบบมาสวยๆนะครับ ไฟเลี้ยวย่อยไฟถอยไฟเบรก ด้านล่างฝั่งคนนั่งข้างนะครับ แทบจะไม่ได้นั่งเลยเบาะอะไรยังอยู่ในสภาพสวยๆ สะอาดสะอาดเกลี้ยงๆนะ มีพรม ใหญ่บวบมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็มีเทเก็บโค้งด้านล่างนะครับเทเก็บโค้งนะ เทวางแก้ว ให้มาซ่องนะครับผม1ซ่องนะครับ รายละเอียดฝั่งคนขับนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่นะ smart keyless ล็อกปลดล็อกได้ตรงนี้เลยนะครับง่ายได้ บอก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ สูงต่ำได้มอถูกสรีระนะครับผม สูงต่ำนะ เลขไม้คันนี้ อะไรวะ235,000คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับผม เข้าศูนย์ตลอดมาเช็คได้นะครับผมนะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีครับผ่านการใช้งานเข้าศูนย์ครบ กระจกมองข้างก็พับ มีอะไรอีกอ่ะ
รถคันนี้เจ้าของเดิมมัน
เข้าศูนย์
เข้าสู้ไม่รู้แต่เข้าเต้นตลอดเพราะว่าอยู่ข้างเต้นเลยนะครับผมเป็นลูกค้าที่ว่าบ้านติดกันกับเต้นแล้วก็เอามาให้เรา
ครับ
ได้ทำการค่ายให้สภาพดีมาก
ภายในก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะพวกมันเลย เครื่องเสียง ช่องแอร์เลย สมบูรณ์มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนี้นะครับยังจ่ายงานไม่ได้ปกตินะครับผม
พอได้บอลนั่งด้วยแล้วนะ ครบจริงกันนี่ครับครบจริง
บออย่างสวยๆเลย
ครับ
ไม่มีรอยแตกรอยฉีกเลย
บอลนั่งแล้วนะครับ ปกติจะมาจากโรงงานก็คือเป็นบอผ้ามา
ครับ
ตัวนี้ได้บอลนั่งแล้ว ตัวนี้การตกแต่งเขาก็คือบอลดำนะบลอนดำบลอนดำ
หลังคาได้พื้นอยู่มึง มินิบอลดำ
ครับมินิบลอนดำ
<laughs> ด้านหน้าก็เดิมๆครับผม ABS ได้มีให้ครบนะครับ
เลกาซีดูได้ง่ายว่ะเพื่อนนะ
ครับ
ซูซูกิ swift ชัดเจนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเลกาซีดูง่าย
นะ บาง
ก็
บางที่ไอ้บอดี้ค่ายไปถึงลูกค้าว่าบอดี้ไอ้ทู่ฝากระโปรงไม่ได้เลยเครื่องร้อนอย่างแรง
ไม่มี
มันไม่มีกันความร้อนนะครับ
มันไม่มีการความร้อนมาจากโรงงานตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีตกรุ่นนะครับผมแทบจะไม่มีตกรุ่นเราติดตั้งก็ต้องไปตัดโฟมอ่ะ
มัน ใช่ ไม่ อ่า
ตัดโฟมติดเอานะแต่ว่า
ไม่ต้องบางทีลูกค้ากังวลว่าทำไมเครื่องมันร้อนแรงเนี่ยนี่
ไม่มีเหตุผลผมว่านะไม่มีเหตุผลเพื่อจะช่วยได้ไปติดไปก็ทำให้กระโปรงมีปัญหาไอ้เป็นรอยแบบเรานะครับวายแบบนี้ก็
เออ ครับ
บริษัทก็คงคิดมาดีแล้ว
อืม
ว่ามีไม่มีนะครับผม
เดี๋ยวว่านะ
ครับบริษัทคงคิดมาดีแล้ว
<laughs> อ่า
ก็เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี
ครับสีส้มเหมือนเดิมนะครับผม
สวยๆเลย สวยๆเลย
อ่า
ซูซูกิ swift นะครับผมเคยห้าอยู่
ราคาเท่าไหร่เพื่อน
ราคาเดียวกับคันเมื่อวานเราค่ายอยู่ที่เท่าไหร่ 279,000 คันนี้เอาไปราคาเดียวเลย
279,000 บาท ครับ
ตั้งเงินแกซี่กับของตกแต่ง
ครับ
ไม่ชอบสเกิร์ตไปไกวนู
อ่า
ชอบสีส้มไปไกวนูชอบสีบรอนเงินสเกิร์ตดำ
อ่า มาควายนี่
หล่อเม็ก ยางไม่ เบาะนั่ง ครบทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมครับครบแล้ว ก็มาทางนี้
ครับ
นี่เรายังไม่ได้ทำการคัดซี่ได้ดีนะเดี๋ยวก็ลูกค้าชอบสนใจ
อ่า
ก็เดี๋ยวทำการคัดซี่ให้ฝนตกแล้วนะครับผมหารถเล็กๆไว้ส่งโลโรงเรียนผมอย่างเช่นไปส่งโลโรงเรียนถ้าไม่ใช่รถเล็กตอนนี้
ครับผม อ่า รถติด
แย่แย่มากๆครับ
<laughs>
ยิ่งถ้าฝนตกผมไม่เข้าใจนะครับว่าฝนตกมาก่อนอะว่าทำไมรถมันถึงติด เหตุผลแกรถได้ติดในวันฝนตกผมก็นึกว่าคนมันขี้ชาใช่ไหมอาจจะว่า ไอ้ไปไม่ทันรถเลไม่เห็นนั่นไม่ใช่ครับ
คนเอารถออกไปเยอะ
คนเอารถเครื่องจอดถึงเอารถยนต์อ้อถึงก็ต่อไปเนี่ยที่ไงตอบโจทย์ที่สุดก็คือรถเล็กประเภทนี้
อ่า ซอกเซ็กซอกเซ็ก
แล้วก็ ข้อพัดพิงรถไฟฟ้านิดหนึ่งนะตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่ากระแสไฟฟ้ามันมา
<laughs>
ประหยัดแล้วก็ เราไม่รู้ถึงอนาคตการซ่อมแต่คนแค่มองว่าฮะเนต้าเท่าไหร่นะราคา
อืม สี่หาเส้นมั้ง
500,000 500,000แค่ไป3 ปี
นะ
ทุ่มเม้งเลยใช่ไหมทุ่มเลยหรือว่าค่ายได้อันตักเส้นว่าบาท2
<laughs>
เส้นก็คุ้มแล้วมันจริงไหม
ครับ
ก็เทียบกับรถแบบนี้ซื้อมา6 เส้นว่าบาทค่ายได้3 เส้นว่าบาทไอ้นู่นก็เหมือนกัน5 เส้นว่าบาทค่ายได้เส้นว่าบาทก็เหมือนกันก็คุ้มแต่ว่าคุณอย่าลืม
อืม
เสี่ยงท้อไม่มีนะครับ
อ่า
บึนบึนไม่ได้นะอย่าลืมไหมนะว่าไม่สามารถที่จะจ่ายต่อวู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 ได้นะ
ไม่ได้เร่ง
วูดอย่างเดียวนู่นไปวูไปไม่ไปเราไม่จะรู้บางทีรู้สึกว่าหนังกลางในนะว่ากันนิดหนึ่งบอกว่าบางทีตอนนี้กระแสไฟฟ้าเราก็เข้าใจว่ามันประหยัดนะ
<laughs> เออ ครับ
ถ้าว่าประหยัดไหมก็ไอ้นี่ปกติน้ำมันก็500เอาตีว่า100 โลก็อยู่ประมาณ100 โลก็200 300นะ
220 โลลิตรอ่ะ
200-300 ไอ้นู่ชาติก็100 กว่าบาทเหมือนนะ
อืม
เหมือนที่เราดาวกันนะแต่ว่ากระแสไงกระแสซึ่งก็แต่ถ้าผมเป็นโลผมก็เอารถไฟฟ้าถ้าเป็นโลก็พอแม้นะแต่คิดระยะยาวระยะใกล้กันนิดนึงนะครับผมไอ้นี่มันปันปื้อมันก็มาเป็นตั้งเสีย10 ปีที่แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ ก็ สรุปราคาครับ คุณสมบัติของรถ Swift อีกทีหนึ่ง กับปี
คันนี้ปี 2013 นะครับ เป็นตัว GL
13 GL รองท็อป
มีชุดแต่งให้ครบนะครับผมชุดแต่ง ล้อแม็ก ย่างภายในเบาะนั่ง
สเกิร์ต
เซ็นเซอร์ถอยหลังสปอยเลอร์หลังมีให้ครบ
สเกิร์ตรอบคัน
นะครับ
ไฟหน้าทำการคัดซี่มาคัดไฟหน้ามาเกรียงกริบแล้วนะครับผม
ครับผม
เราค่ายอยู่ที่
279,000 บาทนะครับผม
ไฟแนนซ์จัดได้เต็มแน่นอนให้คุณมีประวัติฟรีดาวน์ย้ำเรื่องประวัติกลับไม่ประวัติให้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีอาจจะไม่เข้าใจสับสน ไม่ว่าคุณจะทำสินเชื่ออะไรกันแล้วแต่เกี่ยวกับ การธนาคาร